สวัสดีค่ะอันนี้ข้านะครับวันที่สามสิบเอ็ดค่ะวัดนี้วันที่สองกุมภาพันธ์พุทธศักราชสองพันห้าร้อยสิบแปดเป็นวันที่ 3. สามสิบเอ็ดที่ข้าพเจ้านางสาวอุสาม์มาณนอกขอถวายเสียรสวดสาธยายพระสวดพระปริญาละม่อมต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารย์ยพบูชาแด่ครูอาจารย์ทั้งหลายขอจิตข,ของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อเนี่ยขลักยัญชนะ ในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอเรมหนึ่งบทสวดจุลนเทวดาสมัญตาจาักรวาลรสุเอตราคาชนตุเทวดาสัตถมังโมนิราชาสสุเมนตุสักขโมกข้าสักเคกาเมจรูเปย์คริสิเคเดคดีศิคาราตาเตจันตาริเคมิมาเนธีเปราเทสข้าเมตตุรุวะนะคะ้าหานีเขียวปทุมมหิเกเตภุมมาจยันตุเทวาชาลัทธราวิสเมยักขันทพนาคาถึทันตาสันติเกยังมุนิวะ นิวระวจะนางสาทะโวเมสุนันตุธรรมสวนากาโรยัมพัะันตาธรรมสวรากาโอยัมพระทันตาธรรมสวรากาโลอยัมพระธันตาสองบทบูชาพระรัตนตรัยอิมินาสกาเลนะพุทธาอภิปูชยามาอิมินาสกาเลนะธรรมังอภิปูชยามาอิมินาสกาเลนะสั่งขังอภิปูชยามาสามบทกราพระรัตนตรัยอรหังสมาสัมพุทโธพระกวาพุทธาพระกวันตังอภิวาเทมิวาขาโตพระกวาตาธโมธรรมังนัมมัสซามิ ปฏิปันโนภะคัพตโตสาว,าว่ากระซังโคซั่งครังนามามิสี่บทสวดนมัสการสิทธิคาถานโมตัสัพภะคาโตะรา,าโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสัพภะคาโตะรา,าโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสัพภะคาโตะอาณาโตสัมมาสัมพุทธัสสะห้าบทสวดไตรสรณะคมนะปาฐะพุทธังสารณังคัจฉามิธรรมังสรณังคัจฉามิ สังข like ังสารนังคาช่ามีทุติยมปีพุทธทางสารนังคชามีทุติยมปีธรรมบางสารนังคาช่ามีทุติยมปีสังขังสารนังคาช่ามีตัตยมปีพุทธทางสารนังคชามีตัตยมปิธรรมบางสารนังคชามีตัตยมปีสังขังสารนังคชามีหกบทสวดสัจจกิริยาคาถาณที่เมสารนางอันยญ์พุทโธเมสานางวราเอเตนาสัจจวัชีนาโสติเมหงตุสัพพทานาทิมีสารนังอันญญง ธรรมโมเมสารนะนัวราเอเทนัสสัจวัชเชนะสุธิเมโหตุสัพพธาณนตะิมีสรารนะนังอัญนยางสังโฆเมสรานะระนังวราเอเตนะสสัจวัชเชนะสุธิเมโหตุสัพพทาเจตพุทธานสุสติอิติปิโสกขาวาระหังสมมาสัมพุทโธวิชาจารณนะาซ้ำปันโน สุทัตโตโรกับวิทูรนุตารโบริสะธรรมมาซาละทีสัทาเทวัมนุสานังพุทโภปกะวาติแปดธรรมานุสติสวาขาโตปกะวตาธโมสันทิติโกอากาลิโกเอปสิโกโอปัายโกตัจะตังเวทิตาโพวิญญูหิติก้าสังฆานุสติสุปฏิปันโนปะขาวโตสาวกะสังโฆอุชุปฏิปันโนปะขาวโตสาวกะสังโฆญาญาปฏิปันโนปะขาวโตสาวกะสังโฆสามีจิปฏิปันโนปะขาวโตสาวกะสังโฆ ยาที่ทางจัตตาริโพลิสายุคานิอัตถาโพลิสปุกคาราเอสปะปะัตโตสาวกะสังโฆอาหูเนโยปาหูเนโยทักขีเนโยอัญชะดีกัลนิโยนุต,ตระามปุญญาเขตตังโลกัสสาติสิบรตนะสูตรยานีทะภูตานิสมะขาตานิภูมานิวายานิวะอันตะลิเคสเพวะภูตาสุมะนาภะวันตุอัตโทปิสักกะจัสุนันตุภาสีตังตัสมาหิภูตานิสามเมทะสัพเพเมตัง การธามนุสิยาปชายะทิวาจารัตโตจะหารันติเยพลิงแต่สมัยหินีลัคขตถาอัปปมัตตายังกิจิวิตังอิทาหุรังวาสักเคสุวายังรัตนังปณีตังนาโนสะมังอธีตาถาคาเตนะอิธัมปพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสเจนะโสโฉตุเชยังะยังวิราคังอามาตังปณีตังญัทัชคาสักกยะมุนีสมาหิโตนะเตนะทมเมนะสมิ สมีธิกินจิธทมปิธทมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสเจนะสวัชิโหตุยามพุทธเสโถปร,ริวันนะอีสุจริงสัมมาธิมานันตะรีกันยะมาหุสมาธินาเตนะสัมโมนะวิชติอีทมปิทำเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวัชิโหตุเยปุคลาอัฏฐะตังปัสตา,ตาจัตตาลิเอตานิโยคานิโหติเตทักขีเนยยะเนยาสุ าตัสสาสาวกาเอเตสุทินานิมหาภพลานีทมปีสังเคระหัตนังปณีตังเอเตนัสเจนะโสโวติโอตุเยสุปยุตตามะนัสาฐานเฮนานิกามิโนโคตมะสาสาวนำหีเตปฏิปตาอะมะตังวิไคหะละทามุธานิพุติงพุชามานายิทมปีสังเคระหัตนังปณีตังเอเตนัสเจนะโสโวติโอตุยาธินทะคีโลปัทวิงสิโตสิยาจะตุภิวาเตภิอะสัมปะ กัมปิโยตถุปะมังสัป,ปุริสังวะทามิโยอริยสัจจานิอเวจจปัสสติอิทัมปิสังเคระตาัางปณีตังเอเต,ตินะสเจนะสุวติโหตุเยอริยสัจจานิวิภาวะยันติคัมภีระปันเยนะสุเทสิตานิกินจาปิเตโพนติผู้ชัปปมัตานะเตภะวังอัถมามาทิยันติอิทัมปิสังเคระตังปณีตังเอาาตินะสเจนะสุวติโหตุสหาวาสัทสนะสัมปทายะตะยะสุธรรมา ชหิตาพระวันติสก,กายทิฏฐิวิจิกิจฉิตันจะศิลระ,ะตังวาปิยะทัติกินจิจะตูหะปาเยหิจะวิปะมุโตฉะจาพิธานานิอัพาโภกาตุงอิทัมปิังเคระตังปณีตังเอเตนะสเจนะสชิโหตุกินยาปิโซกัมมังกัโรติปาปกัางกายเยนะวาจายุตะยุทะเจตาสาวาอภพาโภโซ ตัสสะปฏิชทายะอภันภตาติถะปะทัสสะอุตาอิทัมปีสังเกตาุตนาังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติหุวะนะปะคุมเพยะท้าภูสศีตักเคคิมหานะมาเซปะธรรมอสังิงคิมเฮตัดถูปะมังธรรมะวรังอเทเสยีนิพานะคามิงปะระมังหิตายะอิทัมปีพุทเทรัตานังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติหุวะโรวะรังยูวะระโทวะราหะโรอะโลตโรธรรมะวรังอเทเสยีทัมปีพุทเทรัตรนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติหุโขี่ังปุ รานางนะังณวังณนะถิสัมภวังวิรัตจิตตายติเกพระวัสมิงเตขี่นะพีชาอวิรุณหิชันทานิพันติทีรายะทายมปทิโปอีทมปีทั้งเคระตรังปณีตังเอเตินสัสเจนะสุวติโหตุยานิทัพุทังิสมาคาตานิพุมานิวายานิวาอันตาลิเคตัฐาคตังเทวมนุสปูชิตังพุทธนามาซามะสุวติโหตุ ยานิทัพภูตานิสมาคตานิพุมานิวายานิวาอันตาริเกตตะทาคตังเทวมนุสปูชิตังทำมังนามาสามาสุวัชโยตุยานิทัพภูตานิสมาคตานิพุมานิวายานิวาอันตาริเกตตะทาคตังเทวมนุมสปูชิตังสังฆังนามาสามาสุวัชโยตุสิบเอ็ดอานาตติยะปริบทย่อสัพพะโรคาวินิโมโตสัพพะสันตาปวชิโตสัพพะเวรามติกันโตนิพุโตจตุวังภาวะสัพพิติโยวิวัชชนตุสัพพะ โรโควินาสันตุมาเตภวัดวันตารโยสุขีธีคายุโกภะอภิวัฒนะศิริสะนิจังวุธาปะจายโนจัตตารุธรรมาวัฒนิอายุวันโนสุขังพระลังสิบสองอาทิตตปริยายสูตรเอวาเมสุตังเอกัง a ang, สมัยังพระขวายขยายาังวิหาราติขยาสีเสสัตทิพิ์ขุสหาหัสเซนะตัตตะโคพระขวาพิคูอามมนเติีัพพังพิขเวอ,อาทิตตังกินจากพิขเวสัพังอาทิตตังจากคุ้งพิขเวอาทิตตังโรปาอาทิตตัจากขุ วิญญาณังอาทิตังจักขุสัมผัสโสอาทิโตยัมปิดทาจักขุสัมผัสสัพติยะอุปัชติเวทายตังถุกคังวาทุกคังวาอธูกามาทุกคังวาตัมเปีอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคะคีนาโทสักีนาโมหะคีนาอาทิตังชาติยาชรามรณเนาสักีปริเทเวหิทุเคหิตุมัสเสหิอุปยาเสหิตทิตติวัฒามีโสตังอาทิตังสัทธาทิตาโสตวิญญาณังอาทิตังโสตสัมผัสโสอาทิโตยัมปิดทางโสตสัมผัสสัพติยะอุปัชติเวทายตังทุกังวาทครังว่าทุกังวา ตัมเปียธิตังเกนะอธิตังอาทิตังราคขขีนาโทสักขีนาโมหขีนาอธิตังชาติยาชารามารณเนนาสกิหีปฏิเทวีทุกขหิธมนณะเซหิอุปยาเซเหติตันติวัฒามีขานางอาทิตังคันธาอธิตาคณนวิญญาณังอาทิตังคณะสัมผัสโสอาทิตโตยมปีทางคณะสัมผัสสัจจยาอุปชติเวทายิตังจุขังวาทุขังวาทุขังมาถูกขังวาตัมเปียธิตังเกนะอธิตังอาทิตังราคขขีนาโทสักขีนาโมหขีนาอธิตังชาติยาชารามารณเนนาสกิหิปริเทวีหิทุกขหิธมนณะเซหิอุปยาเซเหติตันติิวัาม ชิวหาทิตาสาซทิตาชิวหาวิญญาณังอาทิตตังชิวหาสัมผัสโซอทิโตยามปิทังชิวหาสัมผัสสัพจยาอุปชติเวทายิตังสุขังว่าทุกขังว่าทุกขมะสุขังว่าตัมปิอาทิตตังเกนาอาทิตังอาทิตังราขขีนาโทศขีนาโมหะขีนาอทิตังชาติยาชารามะระนีนาสุกีปริเทเวหิทุกเคหิโธมนาเซหิอุปยาเสหะทิตันติวะธามิ迦โยทิโตโพธทพพาทิตากายวิญญาณังอาทิตังกายสัมผัสโซอทิโตยามปิทังกายสัมผัสสัพจยาอุปชติเวทายี่ตังสุขังว่า ตัมเปียธิตังเกนะธิตังอะธิตังลักขะีนาทวตักกีนาโมหกีนาะธิตังชาติยาชารามรณะนะโสเกหิปริเทเวหิทุเขหิตุมนัสเหิปยาเหิตินติวัฒมิมโนทิโตธรรมอาทิตามโนวิญญาณังอาทิตตังมโนสัมผัสโสอาทิโตยัมปิดทางมโนสัมผัสสัพจยาอุปชติเวทายิกังฉุกขังว่าทุกขังว่าทุกขะมตุขังว่าตัมเปียธิตังเกนะธิตังอะธิตังลักขะีนาทวตักกีนาโมหกีนาอะธิตังชาติยาชารามรณะนะโสเกหิปริเทเวหิทุเขหิตุมนัสเหิปยาเหิตินติวัฒ อดิยะสาวโกจากขุสมิงปินิพินติรูเปสุปินิพินติจากขุวิญญาณนปินิพินติจากขุสัมผัสเซปินิพินติยามปีทางจากขุสัมผัสสัพจยะอุปชติเวทายิตังสุครังว่าทุกขังว่าทุกขรั้งมาถูกขังว่าโสตัสมิงปินิพินติโสตสมิงปินิพินติสัทเทตุปินิพินติโสตวิญญาณนปินิพินติโสตสัมผัสเซปินิพินติยามปีทางโสตสัมผัสสัพจยะอุปชติเวทายิตังสุกขังว่าทุกขังว่าทุกครั้งติิิิปนนพ คณะสมิปีนิพนติคันเทสุปินิพนติคณะวิญญาณในปีนิพนติคณะสัมผัสเสปปีนิพนติยามปีทางคณะสัมปสิปัจจยาอุปชติเวทายิตังสุกคังว่าทุกขั้งว่าทุกขังว่าทกคังว่าตัสมิงปีนิพนติเชิวหายปินิพนติละเทศุปปนิพนติชิวหาวิญญาณในปีนิพนติชิวหาสัมผัสเสปปีนิพนติยามปิทางเชิวหาสัรมปฏิัจจยาอุปชติเวทายิตังสูกครังว่าทุกขั้งว่าทุกขรั้งว่าถูกครันงว่าติาสมิิ LP, ิตุปีนิติ กายสัมผัสเสปีนิพินติยามปีทางกายสัมผัสปัจจะยาอุปชติเวทายิตังถุกคังว่าทุกขังว่าทุกขรั้งมาถูกขังว่าตัสมิงปีนิพินติมนัสชมิงปีนิพินติธทมเมสุปีนิพินติมโนวิญญาณนปีนิพินติมโนสัมผัสเสปีนิพินติยามปีทางมโนสัมผัสปัจจะยาอุปชติเวทายิตังถุกคังว่าทุกขังว่าทุกขรั้งมาถูกขังว่าตัสมิงปีนิพินตินิพินทางวิราชติวิราคาวิมุตติวิมุตตัสมิงวิมุตตตตตตตะะะะมมีีีิิิิิิวญญาาาาณณััััััังงงงงงโหขชปุสจจรรยยกน อิทธาตายาติปชานาติติธัธมมวัวจับจพระควาอาัตตมนาเตภิกขุ่พระควาโตภาสิตาปิ่นันทุงอิมาสมินจับปานะเวยาการะนะสมีพันยะมาเนตสะภิกขุสหัสสะอนุป,ปาทายะอะสะเวหิจิตานิวิมุตติงสุติสิบสาม,มนาตาลักขณาสุตังเอวามณีสุตังเอกังสมยังพระควาพารานสียังวิหาราติอิสิปะตะเนมิคาาัตายาตตาโคพระควาปัญจวัคคียภิกขุอามันเตสีรูปงังภิกขเวอนัตตารูประจัหินทางภิกขเวอนัตตา อภิสะณยีทางรูปังอภัธยาสังวัตตยาลภเพถัจลรเปเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาโหสิติสมาจโคภิกเวรูปังนาตาตัสมารูปังอภัธยาสังวัตตินาจรปติลูเปเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาโหสิติเวทนานาตาเวทนาจัยหีทางภิกเวอัตตอภิสะณยีทางเวทนาอภัธยาสังวัตตยาลภเพถัจเวทนานยะ เอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาโหสิติสมมาจักโคพิกขเวเวทนาอนัตตาตัสมาเวทนาอาภัทยะสังวตตินาจราภติเวทนายะเอวังเมเวทนามโหตุเอวังเมเวทนามาโหสิติสัญญาอนตาสัญญาจหิทางพิกขเวอัตตาอภิวัชนะยีทางสัญญาอาภัทยะสังวัตยาลาเพถัจสัญญายาเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาโหสิติสมาจักโคพิกขเว สัญญาณตาตัสมาสัญญาภาชยสวัตตินจรปฏิสัญญาญาเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาโหสีติสังขารานตาสังขาราจะหีทางพิกเวอัตาพิวัตสังสุนยีทางสังขาราภัชยสัวัตเตยุงรับเพถัจะสังขาเรสุเอวังเมสังขาราโหตุเอวังเมสังขารามาเฮสุนติสมาจักโพพิกเวสังขารานตาตัสมาสังขาราภาชยสวัตตินาจารปฏิสังขาเรสุเอวังเมสังขาราโหตุเอวังเมสังขารามาเฮสุนติ วิญญาณังนัตตาวิญญาณังตจหี่ทางพิกเวอตาพิวัฒนายี่ทางสังวิญญาณังอภัทยาสังวัตเตียรภเพธะจะรับเพธะจะวิญญาณในเอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาโหสิติสมัจจโคพิกเววิญญาณังอนัตตาตัสมาวิญญาณังอภัทยาสังวัตตินาจารพติวิญญาณในเอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาโหสิติตังกิง มัญญาถาพิกเวรูปังนิจังวานิจังวาตีนิจังพันเตยัมปะนนิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปะนนิจังทุกขังวิปรินามะทำมังการังนุตังสามนุปัสสุตุงเอตังมามะเอโซหามัสมีเอโซเมียตาติโนเฮตังพันเตตังกิมมัญญาถาพิกเวเวทนานิจังวานิจาวาตีนิจาพันเตยัมปะนนิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกครั้งพันเตยัำปะนนิจังทุกครั้งวิปรินามะทำมังการังนุตังสัมมนุปัสสุตุงเอ

ตังกิงมัญญาถาภิกขเววิญญาณังนิจังวานิจังวาเตนิจังพันเตยังปานานิจังทุกขังวาตังถุกคังวาติทุกขังพันเตยังปานานิจังทุกขังวิปปลินามะธรรมังการานุตังสมานุปัสสิตงเอตังมะมะเอโสหามาจะมีเอโสไม่อัตตาติโนเฮตังพันเตตัดสมาหิติหะภิกขเวยังกินจีรูปังอัตติตานาคตาปัจจุปันนาอัจจตังวาปิฏฐาวาโอฬาลิกังวาสุกุมังวาหินังวาปณีตังวายัางทุเรศสังเกวาสะพังรูปัง เนตังมะมานเนสุหะมัสมมนะเมสุหะตาติเอวะเมตังยะธาพูตังสมปัญญาญาทัทธพังยากาจิเวทนาอติตานาคตตาปัจจุปนาอัชตาวาปิทฐาวาโอฬาลิกาวาสุขุมวาหะีนาวาปณีตาวายาทุเรศติเกวาสัพพาเวทนานิตังมะมานเนสุหะมัสมมนะเมสุหะตาติเอวะเมตังยะธาพูตังสมปัญญาญาทัทธพังยากาจิสัญญาติตานาคตตาปัจจุปนาอัชตาวาปิทฐาวาโอฬาลิกาวาสุขุมวาหะีนาวาปณีตาวายาทุเรศติเกวาสัพพา สัญญาในตังมามาในโซหามาสมีนาเมโซอาตาติเอวะเมตังยะธาภูตังสัวมาปัญญายะทัตพังเยเกจิสังขาราติตานะคะตาปัจจุปนาฉัตตาวาปหิทาวาโอฬาลิกาวาสุขุมาวาหินาวาปณิตาวายยทิเลสันติเกวะสัเพสังขาราในตังมามาในโซหามาสมีนาเมโซอาตาติเอวะเมตังยะธาภูตังสัวมาปัญญายะทัตพัง ยังกินจิวิญญาณังอติตานะคะตาปัจจุปนนังอัจฉตังวาปหิทาวาโอฬาริกงวาสุขุมาวาหินังวาปนิตังวายันธุเลสันติเกวาสัพพังวิญญาณังเลตังมามาเนโุหะมัสเมนะเมธุวะตาติเอวะเมตังยะทาภูตังสัมัปญิยยะทัตพังเอวังปัตสังพิฆเวสุตวะลิยะสาวโกรูปัสมิงปีนิพินติเวทนายะปีนิพินติสัญญายะปีนิพินติสังฆาเรสุปีนิพินติวิญญาณัสมิงปีนิพินตินิพินทางวิราชติวิล akah วิมุตติวิมุตตตตัมีีนิิยางโหค นาชาติวุสิตังพรหมจาริยังกะตังกะระณียังนาประดังอิทธาตายาติปชานาติติธรรมาวัวจะพระขาตามะนาปัญจวญัคคียาภิกขุพระขวาวโตภาสิตังอภินันทุกอิมัสมินจะปะนะอวยากะระนาสมิงพันญะมาเนปัญจวัคคียานังภิกขุนังอนุปาทายาอาะอสเวหิจิตตานิวิมุจจรุติ สิบสี่บทสวดมหาสมัยสูตรเอวังเมสุตังเอ็กังสมายังพระควาสเกสุวิหารติกปิลาบุตรสมิงมหาวเนมหาตาภิขุสังเคณัสทิงปัจอมเตหิภิคุสเตหิตาเพหิวะราหันเตหิเถรสหิเจโลกกธาตุหิตเทวตาเยปุวีนะสันนิตปิตาหุนติพคะกันตังทัศนายาภิขุสังขันจจะโคจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวนังเอตัาทโหสิ อ่ะยังโคผักขาวสักเกสูนเฮลติกปีลาวัตุสุมิมหาวเนมหาตาพิภุสังเกนะสัตทิงปัจจมเตหิพิภุสเตหิสัพเพหีวะละหันเตหิจะสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาวนติผักขวันตังทัศนายาพิภุสังคันจ่ายนูนะมะยามปิเยนะผักขาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาผักขาโตสันติเกปัเตกคาถาภาสยามติอัตโคตาเทวตาสยะธาปีนามาภาละวะปุริโสสัมัญชิตังวาภาหังปะสาเลยยะปะสาลิตังวาภาหังสัมมิเชยะ เอวะเมวะสุดทาวาเซสุเทเวสุอันตาริหิตาภควาโตปุระโสปตุระหังสุอัตโคตาเทวตาภควันตังอภพิวาเทวตาเอกมันตังัตทั้งสุเอกมันตังติตาโคเอกาเทวตาภควาโตสันติเกีมังคาทั้งอภาสีมหสมโยปวันสมิงเทวกายาสมาคตาอาคาตมหายิมังธรรมสมยญาทากิตาเยวะอปปราชิตะรังคันติสังคันติอัตโคปราเทวตาภควาโตสันติกีมังคาทั้งอภาสีตัตโคพิกขโว ตัดตาพิคาโวสัมมาทังสุจิตตังอัตโนโชุกกะมะกังสุสารธีวะเนตานิฆาเหตตาอินทริยานิรคันติปันทิตาติอรโคปราเทวตาพระคาะวโตสันติเกอีมังคาทั้งอพัส คาทั้งอภาสิเจตวฐวคีรังเจตวฐวปรีคังอินทคีรังโอหัจจมะเมชาเตจะกรันติสุทาวิมาลาจักขุมตาสุทันตุสุสุนาคาติอตะกุวะปราเทวตาพะคะวะโตสันติเกอิมังคาทั้งอภาสิเยเกจิพุทธังสระนังขตาเซนะเตขมิสันติอาอะปายะภูมิงปะหายะมานุสังเทหังเทวะกายังปริปุเรสันติติอตะกุวะพะขาวพิกขุอามันเตสีเยผู้เยนะภิกขเวทา ทัสุโลกทาตูสุเทวตาสันนิปฏิตาหุนติตตาคาตังทัศนายาพิขูสังขันจะเยปิเตพิขเวอาเฮสุงอัตติตามัทธนานัลหันโตสมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานางเอตตปรมาเยวเทวตาสันนิปฏิตาเฮสุงเสยธาปิไม่ห้งเอตระหิเยปิเตพิขเวภวิสันติอนาคตามัทธนานัลหันโตสมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานางเอตตปรมาเยวเทวตาสันนิปฏิตาภวิสันติเสยธาปีไมห้ง เอตัลหีอาจิกขิสามีพิขเวเทวกายนานังนามานิกิตาสามีพิขเวเทวกายานังนามานิเทศิสามีพิขเวเทวกายนา,นา,านัาาานางนามานิตังสุนาถาซาทุกังมานาสิกโรธะภาสิสามิติเอวังพันเตติโคเตพิกูพระาวโตปัจจโสซุงพระควาเอตัทาโวจะสีโลกามนุกาสามิยัตถะ ุมมาตตาทาศิตาเยสิตาคิริคัพพลิงคัพพลังปหิตตาสมมาหิตาปูาทูซีหาวาสันลีนาโลมาหังสาพิซัมพุโนโอทาตามะนะสาสุทธาวิปสสนนมะนาวิลาพิญโยปัญจะสะเตยตวาวาวะนีกปิลาวัเวีตะโตมะตยิสัทธาสาวเกศเสนีเตเทวกายาพิกันตาเตวิชาาถาภิกวเตจะอาตาปามกลุงสุตตะวพุทธศัสาสานาเตซัมปาตุโรหูยานังอมนุสสานะ สัทสันงอเพเกสะตมาทะคุงสหาสังอัถสัตติงสตังเอกสหาสรนาอมนุสสานา มัทสุงอัปเปเกนันตามัทคุงทิซาสัพพพุต้าอ๋าฮุงตันจะสัพพังอภิญญาญาวะวะขิตวานัตะจคโมาตะโตอมันตะยสัทธาสาวะเกสสนีลาเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกกโวโยหังกิติยิสาเมฆีราหิอนุปปัสโซสัตตาสหัสาวะยาคุมากะปิละวัทวะอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสัตสีโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติมวนังสัตสหัสาเฮมาวตายัาคานาตาวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสัสสีโนโมทามานาภิกามุงภิกขนนัังงสสมิิตต ยัขานานาตวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติวนาอิเจเตโสระสัสสหัสตายักขานานาตวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติวนาเมสามิตาปัจจัสตายักขานานาตวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติวนากุมิโรราชก่าอิโกเวปุระสานิเวสนางพิญยนนางสตัสสะหัสสังยักขานางปะจยิรูปรปะ รูปาสติกุมเพโรราชค่ายโกโซปาคาสมิติมวนาปุริมจัติสร้ังราชาทัตตะทโทษปสาสติขันทพานังที่ปฏิมหาราชายาสิโสปุตตปิตตสสาภาวอินทนามามหับพราอิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสศิโนโมทามานาอภิการมุงภิกขุนางสมิติวนาปจัติสิ้ังราชาวิลุนโหตัปสาสติกุมพันธนังที่ปฏิมหาราชายาสิโสปุตตปิตัสสาพระาวอินทนามามหับพราอิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสิโนโมทามานาอภิการมุงภิกขุนางสมิติวนาปจปัิ มันจะท่สร้างราชาวิรูปคูภาษาสตินาคานงอาปิติมหาราชายสัตสีโซปุตตปิตสาะา้าอวินทนามามหาภราทิติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัตสีโนโมธามานาพิกามุงพิกูนางสมิติงวังอุจารปุตตะลันจาดทิสร้างราชากุเวโรตัปภาษาสติยัคคานังอธิปติมหาราชายสัตสีโซปุตตปิตัสสะผวาอวินทนามามหาภราทิติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัตสีโนโมทามานาพิกามุงพิกูนางสมิติงวังปุริมาทิสร้าง ท่ตาตระทัวทักขีเนนาวิรุณหากโกปจีเมน้าวิรูปรโคกุเวโลอุตรังทิสังจัตตาโรเตมค่ะราชาสัมมันตาจัตตุโลทิสะทะทะทัตถะธลมาณาทั้งสุวรรณิกปิลาวัฒเวเตสังมายาวิวโนาทาสาอาคูวัจจนิกาสทัทธามายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจะวิภูโตสหจันโทกามมเสโทจักกิน,นุมันทุนิมันทุจับปะนาโทโอปะมันโยจักเทวสุตโตจักมาตาริจิตตะเซโนาจักคันทัโพนลโรราชาชโนสะโพ อาคูปัญจสิคโคเจวติมพรูสุริยวัชชา,าเอเตจันเย,ยจาราชาโนคันทัพพาสหาราชุป,ปีโมธมามนาพิกามุงพิกูนังสมิติมนังอัฐคูนาภาษานาคาเวซาลาสหาตัตตฉกากรรมพาระสะตะระอาคูปายาคาสหญา,าติพิยามุนาทัตระธาจา,าอาคูนาคายาสส,สินโนเอราวนโนมหานาโคาสุป,ปะคะสสมิติมนาาังเยนาคาราเชสาหะซาหารันติทิพาทิชาป,ปัคิวิสุทธาจากักคู เวหายาาเตวะนัมฉาปตาจิตราสุปันาอิติเตสะนามังอภยันตทานาคราชานะมาสิสุปันาโตเคมามะกาสิพุทโธสันหาหิวจาหิวปวหะยันตานาคาสุปันาสระนัมกังสูพุทธทางชิตาวชิราหัตเทนะสัมมุทางอสุราสิตาพาตโลมาสาวเตเตอิติมันโตยัสสีโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราเวนะธานาเวคซา เวป,ปจิตติสุจิตติจากปะหาราโทนโมจีสหสัสต,ตันจากพาริปุตตานางสัพเพเวโรจานามกาสันในหิตวาพลิงเซนางลาหุพัฒทานุปาขมุงสมโยธานีพัฒนเตพิคุสมิติงวะนางอาโปจัตเทวาปัทวีจัตเต โชวายโยตถาขมวารุณาวารุณาเทวาโสมูจายาสซาสหาเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวาญัสศิโนชาเชเตทัสทากายาสัพเพนนตาวันิโนอิทิมันโตสุติมันโตวันนวันโตญัสศิโนโมทามานาภิกามุงพิคูนังสมิติวนางเวทุจะเทวาสหายริจัตสัมมาจะทุเวยามาจันทัสสุปันิสาเทวาจันทามาคูปุระคิตาสุริยะสุปันิสาเทวาสุริยะมาคูปุระคิตานาขัตตานิปุรกคิตาวาอาคูมันทวาราหากาวสุนางวสโวเศโศสัะโกปะครับ ปะรินทัโททัเซเตทัสธากายาสเพน,น,นันตะวานิโนโอลิทมโตชุติมันโตว,นตวสสันนัมโตยะสติโนโมธมานาภิกามุงพิกขูมมกนางสมิติงนันหะทาคูสาผูเทวาชะลามัคคิสิกขาลิวะอาริทากาจะโรชาจะาอุมมาปุภะนิพาสิโนวันุณาสาหธรรมาจะาอาจุตตาจะอเนชากาสุเลยยะลุจิราอาคูอาคูวา สวเนสีโนทเสเตทัสทากายาสเพนานตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนมันโตยัสสติโนโมทามานาภิกกามุภิกขุนางสมิติมวนางสมานามหาสมานามนุสสามนุสุตตมากิทาปัทูสิกาอากูอากูมโนปัทูสิกาท้าคูหาระโยเทวาเยจะโลหิตะวาศีโนปาละคามหาปาละคาอากูเทวายัสสติโนทเสเตทัสทากายาสัพเพนานตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนมันโตยัสสติโนโมทามานาภิกกามุภิกขุนางสมิติมวนางสุกากรุมหาอรุณาอากูเวคณะซาสหะ โอทาตะไคร้ฮปาโมกะอากูเทวาวิจักขนาสัทธรมตาหาลาคชามิสสัก้าจัยาสัสิโนธานยังอาคาปะจุนโนโยทิสาอภิวาสติทเซเตทัสธากายาสเพนะตววนิโนอิธิมันโตชุติมันโตวันมันโตเยสัสิโนโมทามานาภิกามุงพิคุนังสมิติมังคมิตาถุสิตายามากัตถะกาจัยาสัสิโนสัมพิตะกาลามาเสธาชตินามาจะอาสวานิมา นาติโนอาคูอะธาคูปะรินีมิตาทะเสเตชะสัทธากายาสัพเพนานาตะวันนิโนอิทิมาโตชุติมาโตวันนะมาโตยัสสติโนโมทามานาภิกขามุภิกขุนังสมิติมานังสัทเทเกเทวานิกายาสัพเพนานาตะวันนิโนอิทิมานามันวะเยนะอาคันชุงเยจันเยสะทิสาสหปวุฒะชาติมัคีลังโอคาตินะมะนาสว่างทักเคโมคาตะรังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุภัมมา ปารามโตจ่าปุตตาอิทธิมะโตสะหะนางกุมาโรติโซจ่าโซปะคาสมิติงนางสหขาสภามโลกานังมหาพามมาพิตริติอุปปัณโนชิตมันโตพิสมากายโยยะสัตสีโนทเซตัฐาอิสระอาคูปเจกวาสวัตติโนเตสันจะมาจโตอาคาฮาริโตปาลิวาริโตเตจ่าสเพอพิกันเตสินเทเทเวสพามเกเมราเซนาพิกามีปัสกาการหัสามันที่ยังเอถากันหัตถพันทัถาราเคนาพันทะ มัทถวโสมันตาปริวาเลถามาโวมุจิตาโกจินางอิอออออติตตฐามาหาเซโนโกันหาเซนังอเปศยิปานินาตะละมาหัจจะสารังกตะวานาเพระวังยาทาปาวุสโกเมคโคธานายันโตสวีจุกโกตัฐาโซปัจจุทาวติสังกุโตอัสยังวเซตันจะสัพพังอภินยาวะวะขิตะวานาจากักขุมา,าตะโามัตยิสัทธาสาวะเกสัสเนระเตมาราเซนาภิกันตาเตวิชาณธาภิขาากขโวเตจะอาตตาปะมมะกลุงสุตตะวาาจุทธศาส,สนาันวีตะ ราเคหิปากกามงเนสังโรมปิอิชยุงสัพเพวิชิตะสังฆามาพระยาตีตายะสัตสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติสิบห้ามงคลจัก,กรวาลใหญ่สิริทิติมติเตโชชยะสิทธิมหิทธิมหาคุณาปริมิตะปุญญาธิการัาสัพพันแต่รายะนิวารณะนะสมะทัสสะภะาวโตอระหะโต,โตสมาสัพุทธัสสะวติงสมะ หาปุริสักขนานุภาเวนะอสีตยานุพยัญชนะนุภาเวนะอัตจุตระสตะมังคะลานุภาเวานะฉับพันนรังสิยานุภาเวนะเกตุมาลานุภาเวนะทสาปาระมิตานุภาเวนะทศอุปปาระมิตานุภาเวนะทศาปะระมัทธปาระระมิตา นุภาพเวนะสีลสมาธิปัญญานุภาพเวนะพุทธานุภาเวนะธรรมานุภาพเวนะสังฆานุภาพเวนะเตชานุภาเวนะอิทานุภาเวนะภะลานุภาเวนะเยยะธรรมนุภาเวนะจตุราสีติสหัสสะธรรมคันธานุภาเวนะนวะโลกุตตะประธรรมานุภาพเวนะอัตชังคิกะมัคคานุภาเวนะอัตสัมมาปติยานุภาเวนะชลระพิญญานุภาเวนะจตุสัจจะ ยานุภาเวนะทศภรรยาานุภาเวนะสัพพัญยุตยานานุภาเวนะเมตตากรุณังมุทิตาอุเบกขานุภาเวนะสัพพะปริตานุภาเวนะราตานัตนัตยะสระนานุภาเวนะตุยหังสัพพะโรคะโสกุปัตถวทุกขะโทมานสุปายาสาวินาันตุสัพพะอันตารายาปิวินาสันตุสัพพะสังกัปปาตุยหังสมมิชนตุทีคายุตาตุยหังโหตุต่าวะสะชีเวนะสามังคิโกโหตุสัพพาอากาสัพพะ ตะวะนะภูมิคังคามหาสมุทาอะกอารักกาเทวตาสัทธาคุมเฮะอันุราคันตุภาวุภาวตุสาพมังคารังราคันตุสัพรเทวตาสัพพะพุทานุภาเวนะสัทธาสุตีพวะวันตุเตพระวัตุสัพมังคารังราคันตุสาพะเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะ สัทธาโสตถีภะวันตุเตนะคะแต่ยาคภูตานั่งป้าปะคาหานิวารนาปริตาสานุภาเวนะหันตวะเตสังอ <secondo> ุปัฏฐเวนะค่ะแต่ยาคภูตานั่งป้าปะคาหานิวารนาปริตาสานุภาเวนะหันตวะเตสังอุปัฏฐเวนะค่ะแต่ยาคภูตานั่งป้าปะคาหานิวารณาปริตาสานุภาเวนะหันตวะเตสังอุปัฏฐเว